ถ้าในวันนั้นไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ในวันนี้หนูก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า ความหมายแท้จริงที่แม่อยากบอกหนูมาตลอด ความหมายของเหรียญบาทเดียวเหรียญนั้น คืออะไร
อ้าวตื่นแต่เช้าเลยลูก แม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้วกินก่อนไหม
ไม่อะแม่หนูรีบ เออแม่ขอตังค์หน่อยดิไปเที่ยวกับเพื่อน
เที่ยวอีกแล้วนะเราอ่ะ
เออมาเถอะ
แม่มีอยู่200อ่ะต้องขายกันได้แค่นี้แหละ
200อ่ะแค่200นะแม่
มีอยู่แค่นี้แหละ
เออก็ได้ก็ได้มาละสวัสดี
กลับเร็วๆนะลูก
เออ
เฮ้ยแกนี่โทรศัพท์ใหม่ใช้ iPhone S5 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะแก ดูดิซูมเชื้อโรคเห็นเชื้อโรคซูมถึงดวงจันทร์เลยแก ดู
นี่มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่
เฮ้ยแต่ว่ามันก็สู้ของฉันไม่ได้หรอกนะเนี่ย Galaxy WS 501 กล้องฟูมฟิงเฟอร์แกดูสิเนียนไหมล่ะ ดูสิ
สวยอย่างสวยเลย
มีแต่แพงๆนั้นเลยอ่ะไปเอาเงินมาจากไหนกัน
แหมขอท่านพ่อท่านพ่อไม่ให้แล้วแก
คุณแม่ให้อยู่แล้วแหละ
แล้วแกมีเปล่า
ไม่เป็นไร พวกเราก็ไม่มีเหมือนกัน ดูนี่สิโทรศัพท์ธรรมดา แต่ว่าโทรเข้าโทรออกดีเสียงชัดมากเลยนะ ใช้แบบนี้แหละดีแล้ว
เออแต่ให้พวกแกไม่มีอยากได้จริงๆอ่ะยืมตังค์เราเลยนะ แค่เนี้ยกระปิ๋วเดียวเอง ท่านพ่อออกให้ได้นะแก
เบื่อพวกคนรวยจริงเลยไปกันเถอะปะ แม่หนูมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
มีอะไรอะลูกเสียงอ้อนมาเชียร์
คือหนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะ
อ้าวเครื่องเก่าก็ยังใช้ได้อยู่เลยนี่
โหแม่เครื่องเก่ามันเชยไปแล้ว WhatsApp Twitter Facebook ก็ไม่มีอ่ะแม่
แม่มองว่าที่เรามีก็พอแล้วนะ
โหแม่แต่ว่า สมัยเนี้ยเขาก็ใช้เครื่องอันเนี้ยติดต่อสื่อสารกันทั้งนั้นน่ะแม่ซื้อให้หนูหน่อยนะนะ นะ
อยากได้จริงๆเหรอเท่าไหร่อ่ะ
แม่ให้หนูจริงๆใช่ไหม20,000เองแม่
อ่านี่ลูกเงินทั้งหมดที่แม่มีเอาไว้ให้ลูกเรียนแต่ถ้าลูกอยากไปทำอะไรก็เอาไปเลยนะลูกนะ
โหแม่เงินแค่เนี้ยไม่พออะไรไม่เอาหรอก
ก็ลูกอยากได้นี่ลูก
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปเถอะลูก
ไม่เอา
เอาไปเถอะลูก
ไม่อยากให้แม่ จำจันจำจัน จำจัน
แจ่มจานอะไรกันฉันบอกฉันชื่อแจนจี้บอกเป็นล้านรอบแล้วเธอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือวันนี้เรามีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็วันนี้เราอะไปขอตังค์แม่เอามาซื้อโทรศัพท์ แต่ดูแม่เราดิเอาเหรียญมาให้เราอะประชดซะงั้น
อืมแล้วทำไงเนี่ย
เราก็ไม่ชอบอะดิทำไงได้อะเราอยากได้โทรศัพท์จริงๆนะ
ก็บอกไงให้ยืมตังค์พ่อเราพ่อเราอะรวยจะตาย
แต่เราเกรงใจอะอย่าเลย
แล้วเขาอยากทำอะไรอ่ะ
คือเธอมีงานให้เราทำไหมอะ
เอาจริงๆนะท่านพ่อแล้วก็มีบริษัททั้ง300บริษัททั่วประเทศอีก1,000บริษัททั่วโลกนั่นจะไปเปิดที่ดวงจันทร์นะเนี่ยแต่ก็
อืม
เห็นท่านพ่อบอกว่า จะเปิดร้านอาหารใหม่ขาดพนักงานล้างจานแต่ต้องทำตั้งแต่6 โมงเย็นถึงตี 5นะไหวหรือเปล่า
ไหวไหวอยู่แล้วเราอยากได้เงิน
โอเคแล้วเราบอกท่านพ่อให้พรุ่งนี้ไปทำด้วยนะ
เออขอบใจมากนะ
โอเคโอเคจ้า
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกกินอะไรมาหรือยัง
แม่ทำอะไรเนี่ย
หาเหรียญบาทไม่รู้มันติดอยู่ตรงไหนเนี่ย
โหแม่เหรียญบาทเหรียญเดียวเองไม่เห็นมีค่าอะไรเลย
ทำไมมันจะไม่มีค่าเหรอลูกจะกี่บาทมันก็มีค่าทั้งนั้นแหละกว่าแม่จะหามาได้อะมันลำบากนะ
โอ้แม่พูดอะไรเนี่ยไปนอนนะ
แล้วสักวันลูกจะเข้าใจ
เราเพิ่งเข้าใจนี่เอง ว่ากว่าจะได้เงินในแต่ละบาทอ่ะมันยากเย็นขนาดไหน เฮ้ยสงสารแม่จัง ทำไมเราไม่เคยคิดเลยนะ มันจะใช้ไหมอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลแม่อยู่ไหนมาช่วยหนูหน่อย
ลู ลูกเป็นอะไรลูก ลูกเป็นอะไรลูกอยู่ที่ไหน ลูก ลูก
แม่หนูอยู่ตรง
ลูก
แม่หนูอยู่ตรง ตู้โทรศัพท์ตรงหน้าปากซอยแม่มาหาหนูหน่อยนะ
ลูก ลูก ลูก
แม่
เป็นอะไรไหมลูก
แม่หนูเข้าใจแล้วว่าบาทเดียวที่แม่ว่ามันมีความหมาย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
แม่หนูขอโทษ
ไม่ยอมอะไรนะไม่เป็นไรนะ
เธอ เคยบอกเอาไว้ จะรักกันจนสิ้นลมหายใจ จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงแต่วันเวลาได้พาเปลี่ยนหัวใจ ให้คำสัญญาต้องถูกลืมไป เหลือเพียงฉันอยู่ตรงนี้ เมื่อชีวิตของเธอเลือกอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวาน แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใคร